สภาสื่อมวลชนไทยองค์กรเครือข่ายสื่อภาคประชาชนนะคะร่วมกันจัดงานมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่ด้านงานนวัตกรรมธุรกิจอุตสาหกรรมและการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยมนะคะเพื่อมอบให้แก่นักธุรกิจเจ้าของแบรนด์สินค้าที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินกิจการนั้นๆอย่างยั่งยืนกับรางวัลธุรกิจอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะ Best Award ASEAN Brand สองพันยี่สิบสาม ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณานะคะให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวคือบริษัทเกซาร่าเนเจอร์แคร์จำกัดนะคะบริษัทรับผลิตแชมพูปิดผมขาวแล้วก็เครื่องสำอางชื่อดังภายใต้การบริหารงานโดยคุณธนัทนั่นเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นตัวแทนที่มารับรางวัลนะคะให้กับบริษัทเกซล่านะคะ ซึ่งบริษัทเราเนี่ยผลิตนะคะสินค้าที่เป็นแชมพูนะคะ แชมพูสมุนไพร มีตั้งแต่แบบว่ามาจากดอกไม้นะคะ แล้วก็มีสมุนไพรนานาชนิดเลยค่ะเอ่อใครนะคะที่อยากจะทำแชมพูเป็นของตัวเอง หรือว่าอยากจะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น โอ อี เอ็ม เนี่ย ก็บริษัทเกซล่าก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ที่จะได้ร่วมงานและก็ได้ผลิตสินค้าดีๆให้กับทุกๆคนค่ะก็เรานะคะเห็นปัญหาค่ะว่าคนไทยส่วนใหญ่นะคะมีปัญหาเรื่องของผมขาวหรือว่าหงอกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรารู้สึกว่ามันทำให้ไม่มั่นใจนะคะ อย่างอย่างคนเอเชียเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเอ่อมีมีความแบบไม่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องของทรงผม เพราะว่าทรงผมเนี่ยมีอิทธิพลกับ ทั้งทั้งบุคลิกและก็หน้าตาของเรานะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยเป็นไอเดียนะคะที่ประกายจุดประกายขึ้นมาว่าเราอยากจะทำแชมพูที่สามารถที่จะแบบว่าทำให้คนเนี่ยมั่นใจมากขึ้น ซึ่งของเราเนี่ยสามารถปิดผมหงอก แล้วก็สามารถที่จะทำให้เส้นผมเนี่ยนุ่มลื่น และก็ยังสามารถคงความที่เป็นความแข็งแรงของเส้นผมอะได้ถึงแบบว่ายาวนานกว่ากว่าตัวอื่นที่เราเคยผลิต หรือว่าได้ได้ลองทดสอบมาค่ะก็ตัวแชมพูของเรานะคะก็มีมานานแล้วค่ะ ส่วนตัวเราก็มีลูกค้าที่ซื้อนะคะเอ่อทั่วทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ตั้งแต่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางนะคะ แต่โดยเฉพาะตัวของที่เป็นโรงงานเนี่ยของเราก็จะผลิตที่ภาคเหนือค่ะ feedback ของเรานะคะก็ได้รับความชื่นชอบแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆนะคะ ในกลุ่มของลูกค้าอาจจะเป็นกลุ่มของลูกค้าที่ ชอบในเรื่องของแชมพูที่เป็นสมุนไพรนะคะ ใครที่บอกว่าชอบความแบบว่า natural หรือว่าธรรมชาติเนี่ยเนี่ยเกซาร่าก็จะสามารถที่จะแบบว่าเอาอยู่มากๆเลยสำหรับคนที่ชอบนะคะแชมพูแบบธรรมชาติแล้วก็ natural ค่ะ สารสกัดหลักของเรานะคะก็จะมีอัญชันนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นเคราตินเนี่ยเราก็เป็นเคราตินธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะมีตัวบำรุงหลายหลายชนิดมากๆเลยค่ะในในส่วนในส่วนนี้เนี่ยก็สามารถไปสอบถามเซลล์หรือว่าไปสอบถาม ตัวทางเพจของเกซาร่าไทยแลนด์ได้นะคะ ก็จะมีแอดมินและก็ทีมงานเนี่ยให้คำตอบกับคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ข้อแตกต่างของเราเลยนะคะก็คือเราเห็นผลไวแล้วก็เห็นผลจริงค่ะ ก็ลูกค้าที่ซื้อไปทุกท่านเนี่ยก็รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ไม่แพ้แน่นอนค่ะ เพราะว่าหนังศีรษะของแต่แต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ของเราเนี่ยจะเบาบางแล้วก็อ่อนโยนกับสภาพผิวเอ่อเขาเรียกว่าสภาพหนังศีรษะของแต่ละคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วัยรุ่นนะคะ หรือว่าวัยกลางคนหรือว่าวัยสูงคนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาอยู่มากๆเลยค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็วางแผนว่าเกซาร่าเนี่ยจะเป็นแบรนด์แชมพูอันดับหนึ่งนะคะของประเทศไทยที่จะสามารถที่จะส่งออกไปยังนอกจากในประเทศไทยแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะส่งออกไปจากต่างประเทศได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเราก็มีติดต่อทำ โอ อี เอ็ม มาหลายเจ้านะคะ ซึ่งเกซาร่าก็ยินดีที่จะผลิตสินค้าดีๆเนี่ยให้กับบริษัทอื่นด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะอยากจะฝากไว้ค่ะว่าใครนะคะที่สนใจแบรนด์เกซาร่านะคะก็สามารถ add ไลน์นะคะเกซาร่านะคะศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะหรือว่าทักไปที่ช่องทาง Facebook นะคะแชมพูเกซาร่าไทยแลนด์นะคะแล้วก็ใครที่บอกว่าอยากจะมีความมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องของทรงผม แล้วก็เรื่องของบุคลิกภาพเนี่ยเราขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะได้ดูแลท่านค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ หก ห้า สี่ แปด สาม หก เก้า แปด สี่ ได้เลยนะคะ